ในปลายศตวรรษที่ สิบหก บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ East India Company ก่อตั้งขึ้นเพื่อสร้างเส้นทางการค้าใหม่ในเอเชีย โดยเฉพาะสินค้าอย่างชาสมุนไพร และสิ่งทอจากอินเดีย อำนาจของบริษัทเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาได้รับสัมปทานจากรัฐบาลอังกฤษในการค้าในภูมิภาคนี้ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัทสามารถควบคุมเมืองกัลกัตตาได้ หลังจากสงครามพลเรือนที่เรียกว่าสงครามพลเรือนชาวอังกฤษ และผู้ปกครองอินเดีย การควบคุมนี้ทำให้บริษัทมีอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจอย่างมาก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด การต่อต้านของประชาชนต่อการปกครองของบริษัทเกิดขึ้นในรูปแบบของการกบฏซิลไซ Indian Rebellion ซึ่งทำให้รัฐบาลอังกฤษต้องเข้ามาควบคุมโดยตรงแทน การเข้ามาของบริษัทอินเดียตะวันออกได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของอินเดียอย่างมาก สร้างความตึงเครียดและความไม่พอใจในหมู่ประชาชน ส่งผลให้เกิดการเรียกร้องเอกราชในที่สุด นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้อินเดียก้าวสู่การเป็นชาติที่มีอิสระในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด